สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ก็มารีวิวดอกลำโพงนะครับ ดอก sub bass นะ ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะ ไล่ไปทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็เสียงกลางเสียงแหลมอะไรสลับกันไปนะครับผมถ้าผมมีเวลานะ วันนี้ผมมารีวิวดอกเจ้า อ่า P.AUDIO นะยี่ห้อ P.AUDIO นะนะครับ ซี สิบแปด ขีดหกห้าศูนย์ นะ หรือบางคนก็จะชอบเรียกว่าดอก หกห้าศูนย์ นะครับ กำลังวัตต์ก็จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็นวัตต์แท้นะครับ ราคามือแรกก็จะอยู่ที่สอง อ่า สามพันสามร้อย บาท แต่ตอนนี้คาดว่าน่าจะเลิกผลิตนะครับ ในรุ่นนี้นะ ในซีรีส์นี้น่าจะเลิกผลิต น่าจะเป็นรุ่น อ่า P.AUDIO พี เอ สิบแปด มาแทนนะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์มาแทนนะครับ นะ ที่เลิกผลิตผมคิดว่าน่าจะนะ เขาไปไกลแล้วนะครับ เขา P ก็เลยน่าจะเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่นะครับ รูปลักษณ์ใหม่นิดหน่อยนะนะครับ เพราะว่าตัวใหม่มาของ พี เอ สิบแปด นี่ก็ราคาถูกกว่าตัว อ่า หกห้าศูนย์ ตัว หกร้อย วัตต์นี้ หนึ่งร้อย บาท แค่นั้นเองนะ แต่ตัวนั้น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกตัว ตัวอีกตัวนั้นนะ ที่ ที่เป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัว หกห้าศูนย์ นี้น่าจะเป็นตำนานไปแล้วนะครับ น่าจะเลิกผลิตนะ สินค้าหมดนะ เช็คหลายร้านหลายเจ้านะฮะ สินค้าหมดนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นตำนานสำหรับ อ่า P นะ Audio สิบแปด นิ้ว หกห้าศูนย์ ตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ อ่า เป็นดอกที่หลายวงดนตรีหลายคนใช้มากนะครับ ถ้าย้อนขึ้นไปในสมัยอดีตนะ ย้อนขึ้นไปในสมัยอดีตเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วก็จะใช้กันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเล่นสดนะ ไม่ว่าจะงานแห่ ไม่ว่าจะอะไรก็เล่นกันหมด เพราะว่าเป็นดอกลำโพงที่คุณภาพดีนะ น้ำเสียงดีมากนะครับ แล้วก็ อ่า ใช้แอมป์วัตต์ต่ำๆขับยังออกนะ ออกดีด้วยนะฮะ แต่ก่อนผมก็ใช้อยู่ ถ้าย้อนไปประมาณ สอง ปีที่แล้วผมก็ยังใช้ดอกรุ่นนี้อยู่นะครับ เสียงดีมากนะครับ ผมเสียงดีมาก ใช้ ซี สองพันสอง ขับยังดังเลยนะฮะ ดังแรงด้วย ใช้อะไรขับก็ดัง แล้วใส่ตู้อะไรได้บ้างนะครับ ใส่ตู้ก็ใส่ได้ตั้งแต่ เทอร์โบนะฮะ บี วี นะครับ W ก็ใส่ได้นะ W ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้แทบทุกสูตรเลยนะ เสียงดีมากนะครับ สำหรับเจ้า P.AUDIO นะฮะ หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้นะฮะ จะเป็นลำโพง สิบแปด นิ้ว อ่า ไว้อยู่ที่ อ่า สี่ นิ้วนะฮะ ส่วนมากไว้ สี่ นิ้วหมดนะครับ สิบแปด นิ้วไม่ค่อยมีไว้ สาม นะนะครับ เก้าสิบแปด ดี บี ดี บี มันสูงมากแล้วก็เป็น ดี บี แท้นะฮะ แปด โอห์มนะครับ เป็นดอกลำโพง แปด โอห์มนะครับผม ดอกลำโพง แปด โอห์มนะ นะครับ ตัวสไปเดอร์เป็นสไปเดอร์สองชั้นนะ รุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นรุ่นน็อตนะ ที่เขาบอกว่าเป็นรุ่นรุ่นเก่าไหมนะ ถ้ารุ่นเก่าเขาเขาฮิตกันนะ ผมว่าน่าจะเป็นเพราะการ service มากกว่านะนะครับ รุ่นรุ่นที่มีน็อตหลังหลังแม่เหล็กมันจะมีน็อตน่าจะสี่ตัวหรือเท่าไหร่ตัวเนี่ยผมจำไม่ได้นะ มันจะเป็นน็อตน็อตด้านหลังตูดลำโพง แล้วก็จะขันเหมือนยึดแม่เหล็กกับโครงลำโพงไว้อะไรประมาณนี้นะครับ ดอกลำโพงรุ่นนี้มือสองเห็นเขาขายกันน่าจะดอกละ สองพัน นะครับ สองพัน แต่เวลาซื้อดอกลำโพงรุ่นนี้มือสองท่านต้องเช็คดูดีๆนะครับว่า spider นะ spider นะครับมันชอบมันชอบหลุดออกจากกรวยนะ ชั้นแรกมันไม่หลุดนะ มันจะชอบไปหลุดชั้นที่สอง คือเรามองไม่เห็นนะครับ เวลาเราไปซื้อเราต้องกดดูดีๆนะ ถ้ากดไม่แรงจริงมันก็ไม่รู้นะนะครับ ดอกลำโพงรุ่นนี้นะครับ เสียงดีมาก ถ้าใช้ในงานผู้ดีผู้ดีหน่อยก็เสียงดี ใช้ในงานหมอลำอะไรก็เสียงดีนะ แต่ก่อนใช้กันเยอะเลย หมอลำหลายคณะก็ยังใช้ หกห้าศูนย์ เพราะว่าตัว พันสองร้อย คนก็ไม่ค่อยใช้กันนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนกำลังวัตต์ของ power amp ที่จะนำมาขับดอกลำโพงเนี่ยมันวัตต์ไม่ค่อยสูงนะ ในถ้าย้อนคืนไปสมัยก่อน อย่างวอเทควัตต์สูงก็จริง แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าย้อนคืนไปในอดีตนะครับ สำหรับดอกลำโพง หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเจ้าตลาดครองตลาดมานานนะ ครองใจผู้คนมานานนะครับ หลายคนก็ยังใช้อยู่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เวลาไปซื้อมือสองดอกรุ่นนี้ ดูดีๆนะ คอมันจะขาดนะ คอ คอมันจะเป็นชั้นล่าง spider มันจะมีสองชั้น ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง ส่วนมากดอกลำโพง สิบแปด นิ้วจะมี spider สองชั้นนะนะครับ แต่รุ่นนี้ คอขาดยอดนิยม <laughs> นะครับ คอขาดยอดนิยมเพราะอะไร เพราะกำลังขับกำลังของวัตต์อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ มันเป็นลำโพงที่เสียงดีให้เสียงที่ดี แล้วคนชอบเอาไปอัดนะ พออัดแรงๆคอมันก็จะขาดนะ เขาก็จะเรียกว่าคอขาดหรือ spider มันหลุดออกจากกรวยนั่นเองนะครับ แต่มันยังมี spider อีกตัวบนที่คอยเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงให้มัน มันก็เลยดัง แต่ถ้าอัดแรงจริงมันก็จะดังตับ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 อะไรประมาณนั้นนะครับ นะ ต้องดูให้ดี ผมเคยใช้แล้วเสียงดีนะ รุ่นนี้ผมเอาไปใส่ บี พัน ก็ออกดีแจ่มมากนะครับ ดังดีมากดังแรง แต่เสียดายที่ลูกน้องมัน <laughs> ลูกน้องอัดแรงไปหน่อยคอขาดนะ คอขาดสี่ดอกไปเลยนะ ผมใช้แปดดอกอยู่สมัยก่อนนะ นะครับ ซื้อมาน่าจะราคานี้แหละ ราคาตาม ตามที่ผมพูดไปนี่แหละ ดอกละ สามพันสามร้อย นะ นะครับ ก็เสียงดีกระดาษทนนะนะครับ กระดาษทนนะ สำหรับตัว หกห้าศูนย์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว อ่า พี เอ นะ พี เอ สิบแปด นิ้วน่าจะเป็นตัวใหม่นะฮะ น่าจะเป็นตัวใหม่ กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวนะครับ สักครู่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะ เป็นลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ หน้าดอก ท้ายดอก ตูดดอกเหมือนกัน แต่เปลี่ยนแค่สติกเกอร์นะครับ เปลี่ยนแค่สติกเกอร์เหมือนเลยนะ เดี๋ยวผมจะนำมารีวิวคลิปหน้านะครับ แล้วก็โครงลำโพงก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะ เห็นเขาบอกว่ารับประกัน ชิ้นส่วนฟรี สาม ปีด้วยนะ เป็นไปตามเงื่อนไขของกำหนดลูกค้าส่งลำโพงไปที่โรงงานเองโดยตรง โรงงานจะคิดค่าแรงในการซ่อม และการจัดส่งเขาว่างั้นนะ ในดอกรุ่นใหม่นะ เพราะรุ่นตัว หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นี้ จะเลิกผลิตแล้วนะครับ ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ใส่กำลังวัตต์มาหน่อยโพดคนก็เลยบ่ใส่เพราะว่าเพราะบางคนเนี่ยจะชอบดูสติกเกอร์นะนะนะครับ ไม่ชอบดูกำลังวัตต์ที่แท้จริงของดอกลำโพงนะนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ดอกลำโพง P มีหลายรุ่นมาก มีทั้ง C สิบแปดพัน วี สาม นะครับ แล้วก็โอ้ยหลายรุ่นนะ P หนึ่งแปดศูนย์ สองสองสี่หนึ่ง สองสองสี่สอง อะไรก็ว่าไป สองสองสี่หนึ่ง วี สอง อะไรต่างๆก็ว่าไปนะ เดี๋ยวผมจะนำมารีวิวให้ครบทุกดอกนะครับ ถ้าจะทำคลิปเดียวมันจะยาวนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ได้สนใจในดอกลำโพงรุ่นนี้ ก็อาจจะเลือกชมคลิปได้หลากหลายนะครับ ท่านไหนอยากให้ผมรีวิวหรือว่ามีคำแนะนำอะไรสำหรับดอกลำโพงรุ่นนี้ หรือว่ารุ่นอื่น หรือว่าอะไรเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นแนวทางแก่เพื่อนสมาชิกที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวผมทำคลิปลงให้เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ขอชิ่งไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ